วันนี้ก็วันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนะครับมาอัปเดตคริปโต วันนี้ บี ที ซี ก็ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท Ethereum หกหมื่นแปดสิบ บาท เหรียญ Bitkub สี่สิบห้าจุดเก้าห้า เอ็กซ์ อาร์ พี สิบเจ็ดจุดแปดแปด แล้วก็ ยู เอส ดี ที สามสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง เอ ดี เอ สิบห้าจุดสี่หนึ่ง เหรียญซิล หนึ่งจุดหนึ่ง ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสี่สี่ เจฟิน สิบแปดจุดสาม ดอกคอย สามจุดสาม สามจุดสองห้า คอยก็ลงมาหน่อยกำลังขึ้นไป ราคาเหรียญนี้ก็เขียวทั้งตลาดนะครับ คอยก็ขึ้นหายขึ้นแล้วลูน่าที่เก้าสองมิลูน่า ยังไม่ปรับขึ้นนะครับ โอ พี สี่สิบสามจุดสาม อ่าแล้วก็มาอัปเดตกระเป๋าตังกันนะครับผม โอ้กระเป๋าตังไม่อยู่ เก้าพัน สองร้อยสามสิบแปด บาท เอ่อ บี ที ซี มีอยู่ สองพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด บาท Ethereum Ethereum มีอยู่ หนึ่งพัน สองร้อยสอง บาท เป็น Bitkub มีอยู่ เก้าร้อยยี่สิบสอง บาทครับซื้อไป หนึ่งพัน แล้วลงมา Ethereum ขึ้นไปได้ สองร้อยกว่าบาทครับ เอ่อ บริษัทมูลค่าทั้ง มีเนาะ ไอ โอ เอส ที ซื้อไปห้าร้อยเหลืออยู่ สี่ร้อยสามสิบแปด บาท เจฟินซื้อไป หนึ่งพัน เหลือ แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท Dogecoin ซื้อไปห้าร้อยเหลือ สามร้อยหกสิบเจ็ด บาทครับ แต่รวมๆแล้วเรายังมีกำไรอยู่นะครับได้มาจากเหรียญลูน่า ที่ซื้อตอน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ นะครับ แล้วขึ้นไปแล้วก็ลงมา นี่ครับตอนนี้ซื้อไป หนึ่งพันห้าร้อย ตอนนี้เข้าซื้อใหม่ หนึ่งพันห้าร้อย เหลืออยู่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด บาท โอ พี โอ พี ซื้อไป หนึ่งพัน มีได้ได้มา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทครับผมครับ โอ้โหกำไรเราก็เพิ่มขึ้นเป็นบางตัวนะครับผม ครับ มูลค่าในกระเป๋าตังค์วันนี้เราก็เพิ่มมาเป็น เก้าพันสองร้อยสามสิบแปด บาท ก็ถือว่ามีกำไรอยู่นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผม ครับขอบคุณครับผม